เหลือน้องคนนี
ไปกันต่อที่รุ่นนี้
้ ขอดูได้ปะ
ดูได้ฮะ
พญานาคเหรอ
ไม่ใช่พญามังกร มังกร มังกร
<laughs> เขาจะได้รู้ว่าเราไม่รู้ข้อมูลมาก่อน
อเลนซิลเวอร์สเตนมั้งฮะ แต่ว่านาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกามรดกตกทอด
อ่า นี
เอ่ อ
เธอมีมรดก
ได้มาจากป๊า ซึ่งป๊าก็ได้มาจากอากง
ค่ะ
อันเนี้ยมี
อ๋อ
สามร้อย เรือนบนโลก รุ่นเนี้ยแจ็คกี้ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ อาจจะต้องให้นักสืบโซเชียลช่วยหา เพราะว่า
เออ
แจ็คกี้หามาหลายปีแล้วว่าคือรุ่นเนี้ยไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่จริง
นี่แจ็คกี้ต้องการความช่วยเหลือ
ๆ อันนี้คือชิ้นที่ใส่ออกจากบ้านบ่อยมากที่สุด สร้อยของบูการี อันนี้ซื้อเองครับ
ทำไมถึงซื้อเป็นสร้อยบุกรี
รู้สึกว่าดีไซน์มันแบบง่ายดีอ่ะ มันดูแพง
อ่า
ก็เลยรู้สึกชอบแล้วก็ใส่บ่อย
เงินทองเราชอบสีไหนมากกว่ากันหรือว่าได้หมด
ปกติเป็นคนชอบสีเงินมากกว่า everyday look
อันนี้จะเป็น everyday look Louis Vuitton
ที่เป็นแบบ หลุยส์วิตตอง
อืม
ทั้งสองเส้นเลย แล้วก็ match ง่ายกับลุคที่เป็น
อืม
street
ก็จะเป็น Cartier
Cartier เรียบร้อยเดี๋ยวจะต้องทางการหน่อยก็จะเป็นฝั่งนี้ อันนี้ก็มีคนให้มาเหมือนกันฮะ อันนี้ก็เลยไม่ไม่ค่อยกล้าใส่เท่าไหร่เพราะว่ามันแพง
อ่ะ นางมีเพ
นางมีเพชรใช
ชรนางมีเพชรนะนางมี่เพชรหลายเม็ดนะ